สวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Palworld กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำอีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจสำหรับเพื่อนๆชาวแฟนเกม Palworld นั่นก็คือระบบการผสมพันธุ์ monster นั่นเอง ซึ่งจะเป็นการนำ monster ที่ระดับสูงๆของเรานะครับมาผสมพันธุ์ทั้ง 2 ตัวทั้งของเพศชายและก็เพศหญิง เพื่อหา monster สุดแกร่ง ซึ่งใน part นี้ครับผมก็ได้พาทีมผมนะครับไปทำการล่ามังกรเลเวล 49 แล้วก็เลเวล 50 นะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำระบบเบื้องต้นว่าระบบการฟาร์มแบบนี้ครับเราสามารถฟาร์มได้อย่างไร แล้วก็จับพวกนี้ยากน้อยขนาดไหน และสิ่งที่เราต้องเตรียมมันมีอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลย โอเคครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปทำฟาร์มกันนะครับสิ่งแรกที่เราต้องรู้กันก่อนก็คือในส่วนของระบบการวิจัยสำหรับระบบการวิจัยนะครับมันจะทำการปลดให้เราทำฟาร์มเนี่ยตอนเลเวล 19 นะครับประมาณนี้นะครับจะเป็นฟาร์มแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของแท่นทำอาหารนะครับมันจะปลดให้เราตอนเลเวล 17 วิธีการทำง่ายๆครับอันดับแรกคือเพื่อนๆจะต้องทำฟาร์มไข่ขึ้นมาเว้ยฟาร์มไข่ผมก็ได้สร้างขึ้นมาแล้วนะครับจะอยู่ทางด้านขวามือนี้นะฮะซึ่งในฟาร์มครับเราสามารถวาง monster ของเพศชายแล้วก็เพศหญิงข้างใน อย่างต่อไปครับเงื่อนไขที่เราจะทำให้ monster 2ตัวเนี่ยฟักไข่ออกมาคือเราจะต้องมีเค้กแต่ก่อนจะมีเค้กครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่แล้วผมจะเอามอนเข้าไปแบบนี้ได้ยังไง อันดับแรกครับคุณจะต้องไปที่แท่นบ้านกันก่อนนี่แท่นบ้านตรงนี้ จากนั้นครับกดที่ X นะครับของ Palbox นะครับจะเห็นข้างล่างแถบทางนานเนาะอันนี้จะเป็นแถบที่เราเอา monster ไว้ทำงานกันใช่ไหมครับเราก็เอา monster 2ตัวที่เราจะต้องใช้ในการฟักไข่เนี่ยใส่เข้าไปของเพศชายแล้วก็เพศหญิงพอใส่เข้าไปแล้วนะครับ monster จะถูกเรียกใช้ออกมาในพื้นที่บ้านนะ จากนั้นครับก็ไปหา monster ตัวนั้นแบบใกล้ๆ แล้วก็กด F เข้ามาครับก็คือหยิบขึ้นมา เมื่อ monster ถูกเราแบกขึ้นมาแล้วนะครับเราก็แค่เอามอนตัวนี้ครับไปโยนใส่ในฟาร์มไข่ของเรานะครับก็คือการกด F อีกครั้งหนึ่งโยนใส่เข้าไป และ monster 2ตัวนั้นครับจะอยู่ข้างในนั้นจนกว่าจะทำการฟักไข่จนเสร็จ อย่างต่อมาครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำก็คือเค้กซึ่งเค้กเนี่ยครับเราจะต้องวางเตากันก่อนนะ ตอนนี้ผมก็วางเตาไปที่เรียบร้อยแล้ว นี่ตรงนี้นะได้มาหนึ่งอันแล้วเราก็ทำการช่วย monster ในการฟักไข่ทำเค้กหน่อย ต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าเค้กมันใช้เวลาในการ craft ค่อนข้างนาน ก็หามอนที่แบบพ่นไฟแดงๆก็ได้นะ จะช่วยให้เร็วขึ้น ตอนนี้ก็เหลืออีก2อัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของวัตถุดิบในการทำเค้กนะครับว่าใช้อะไรกันบ้าง เดี๋ยวรอเค้กพวกนี้เสร็จกันก่อนนะ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ในการทำเค้กกันหน่อยละกันนะครับสำหรับวัตถุดิบที่เราต้องใช้ทำเค้กนะครับนั่นคือข้าวแปรรูปเรสเบอร์รี่ นม ไข่ แล้วก็ honey หรือว่าน้ำผึ้งนั่นเอง ซึ่งวัตถุดิบแต่ละชิ้นจะใช้แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้าวก่อนละกันครับ ข้าวจะเป็นการต้องเอามาเข้าในส่วนของเครื่องแปรรูปวันนี้นะครับ ก็คือเป็นข้าวปกติเลย เข้ามาในส่วนนี้ตามจำนวนเขานะครับประมาณ 5 อันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเรสเบอร์รี่นะครับเรสเบอร์รี่แล้วก็ไปทำการฟาร์มในส่วนของไร่เบอร์รี่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีนะฮะอันนี้จะเป็นส่วนของเบอร์รี่นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของข้าว จะมาเก็บเกี่ยวเองก็ได้ครับ หรือว่าใครที่ทำฟาร์มแล้วก็จะง่ายในการทำในส่วนนี้นะ อย่างต่อมาที่เราจะต้องหานะทุกคน นั่นก็คือในส่วนของ นมแน่เอาเดี๋ยวเอานี่ออกก่อนนี่คือมีเค้กก็ต้องมีนมนะครับนมเนี่ยเราจะได้จากฟาร์มที่เราไปทำการจับวัวนมนะครับเนี่ยวัวนมก็ถ้าผมจำ number ไม่ผิดก็จะเป็นนี่ครับ number 29นะจับวัวนมนะฮะมาไว้ในฟาร์มตรงนี้นะครับเนี่ยจับแล้วก็โยนใส่เข้าไปก็จะทำการผลิตนมแล้วก็เอานมเข้าไปในกล่องให้เรานะครับในส่วนนี้และอย่างต่อมาครับนั่นก็คือในส่วนของไข่อันนี้คือใช้ฟาร์มไก่ได้เลยเอาไก่ที่เราฟาร์มปกติหรือว่าจะไปเก็บไข่ตาม map ก็ได้และอย่างสุดท้ายก็คือน้ำผึ้งซึ่งน้ำผึ้งเนี่ยจะได้จากการโจมตีราชินีผึ้งหรือว่าพวกพืชนะครับที่เป็นพืชน้ำเนาะพวกนี้ อันนี้จะมีโอกาส drop อยู่นะแต่ถ้าเอาแบบชัวร์ๆก็จะเป็นพวกนี้ครับเห็นไหม ผีเสื้อนะจะมีในส่วนของ honey มาให้เรานะครับ ก็สามารถดูทางขวามือได้นะว่ามอนแต่ละตัวที่เราจับเนี่ยจะ drop อะไรให้เราซึ่ง2ตัวเนี่ยจะจับง่ายที่สุดถึงจะให้ดีผมแนะนำเป็นตัวนี้ตัวนี้มันจะระเบิดตัวเองตายนะครับด้วย damage 999,999 นะครับอันนี้จะจับได้ง่ายนะครับก็คือเอาน้ำผึ้งได้ง่ายนั่นแหละเมื่อเราได้ทุกอย่างครบแล้วนะครับเราก็จะสามารถสร้างเค้กขึ้นมาได้นั่นเองและเราจะใช้เวลาในการทำเค้กก็สักพักหนึ่งนะครับเมื่อเราได้เค้กตามที่เราต้องการแล้วตอนนี้ผมก็มีเค้กอยู่3ก้อนนะเดี๋ยวทุกคนเราจะไป ฟาร์มแหล่งที่2ของเรานะครับเพราะว่าผมเอาตัวระดับบอสไปฟาร์มตรงนั้นเว้ย มาดูกันว่ารอบนี้ซักกะดิของเราจะได้ไข่ระดับไหนนะครับ ซึ่งบอสที่ผมใส่เข้าไปนะครับมันจะมีทั้งหมด2ตัวนะครับก็จะเป็น Jade Dragon แล้วก็บอสตัวใหญ่สุดตอนนี้บอสกำลังฟักไข่อยู่นะเรามาลุ้นว่าจะได้ตัวอะไรนะครับนี่ทั้ง2ตัวก็จะเป็นบอสที่ผมเพิ่งพาปาร์ตี้นะครับไปทำการจับซึ่งเราเป็นเลเวล35ไปจับบอสเลเวล50ถามว่าจับยากไหมก็ยากเหมือน พอสมควรเลยนะครับ damage ยิงเข้าทีละ1แต่อาศัยมอนที่เรามีนะครับเอาไปสู้แล้วก็มอนชนะทางเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบมากกว่านะครับอีกตัวหนึ่งเป็นแท้งอีกตัวหนึ่งเป็น Jade Dragon นะฮะที่ผมต้องการอยู่พอดีแต่ถ้าจะขี่นี่คือผมต้องเลเวล50แต่น่าจะอีกสักพักหนึ่งอะต้องการเลเวลอีกตั้ง120,000เพื่อไป36นะฮะเพราะว่าเล่นอยู่ในส่วนของโหมด hard แล้วก็ปรับเรื่องของ EXP ให้มันเวลช้ากลัวจะแบบเบื่อไวแล้วแหละเดี๋ยวเล่นไม่คุ้มเงินที่ซื้อเมื่อเรามาตรงฟาร์มแล้วใช่ไหมครับตอนนี้เราก็รอน้องๆอ้าวน้องๆไปนอนเดี๋ยว เธอจะไปไหน นี่เธอไปตัดไม้ <laughs> ตัดไม้ตาม passive อันนี้ขยับไปเนี่ยโอเคขยับอยู่ขยับอยู่ ยังพอลุ้นไข่ได้ อันดับแรกครับให้เราจับบอสนะครับ2ตัวเนี่ยมาโยนใส่ตรงนี้โดยวิธีการเข้าไปใกล้ๆแล้วก็กด F อย่างที่ผมเคยบอกไปต้นคลิปนะครับแล้วก็เอาไปโยนใส่แค่นั้นเองกด F อีกครั้งหนึ่งจากนั้นครับให้เพื่อนมาที่กล่องด้านหน้าฟาร์มนะคลิกเข้าไปอันนี้จะมีเค้กอยู่ใช่ไหมครับเราก็นำเค้กของเรานะครับใส่เข้าไป ใส่เค้กเข้าไปครับจำนวนเค้กจะมีผลต่อ1ฟองนั่นเองซึ่งแต่ละฟองจะมีระดับแตกต่างกันเป็นสีเขียวสีฟ้าสีม่วงจนกระทั่งสีส้มยิ่งสีระดับสูงเท่าไหร่ครับก็แสดงว่าเราจะได้บอลที่ระดับสูงขึ้นนั่นเองตอนนี้ใกล้จะฟักแล้วต้องดูระยะเวลานะเวลาไข่ที่มันมานานๆจะมีโอกาสที่จะได้เป็นระดับสูงนะครับมาแล้วมาแล้วนิดเดียว อ้าวทำไมไม่ขยับอ่ะ ไม่นะ นี่เธอจะนอนกันเหรอ แต่น้องสวยมากเห็นปะนี่ แล้วน้องอ่ะเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุดในเกมตอนนี้นะครับถ้าอยู่ใน status ก็คือเนี่ย status เขาเนี่ยจะเป็นระดับ Legendary นะครับ ก็คือที่จะเป็นการเพิ่ม Attack เพิ่ม Def แล้วก็ Movement Speed นะครับหรือว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ ในส่วนของ skill นะครับ ก็มี Dragon Meteor ที่อยู่ที่ damage อยู่ 150 เลย ค่อนข้างแรง แล้วก็มี Fireball ที่เป็นยิงธาตุไฟ 150 เช่นเดียวกัน ก็คือเป็นเซต skill ที่ค่อนข้างดี ซึ่งตอนนี้น้องอ่ะเป็น ยานพาหนะที่ตีแรงวิ่งเร็วแล้วก็เลือดเยอะที่สุดเท่าที่เคยเจอมานะครับ ก็ดูเลือดดิทุกคน ขนาดยังไม่ได้อัปเกรดเลยนะ เลือดน้องล่อไป 10,000 แล้ว เพราะว่าตอนจับเราก็ใช้เวลาตีค่อนข้างนาน ส่วนหนึ่งตัวละครนะครับ ก็จะมีในส่วนของ skill นะครับ150 เหมือนกัน มีในส่วนของ skill มังกร แล้วก็ skill มืด 100 แต่ค่า passive มันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะให้เทียบก็อันเนี้ยสวยที่สุดละ ไปเดี๋ยวเรา ตัดไปตอนเช้าดีไหมเนี่ย ใกล้จะเช้าแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นไข่กันว่า ผมจะได้ไข่ระดับอะไร แล้วก็ไปลองฟักกันดูนะว่าจะได้เป็นตัวอะไรนะครับ ตอนนี้กำลัง breeding กันอยู่ รอตอนเช้ารอตอนเช้า โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเช้าเลยนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ไข่ก็ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นระดับสีอะไรเอ่ย เป็นสีเขียวธาตุน้ำแข็งนะครับ โอ้โห ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปฟักดูว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ แล้วก็เค้กรอบถัดไปมันก็จะทำการฟาร์มไข่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ยิ่งใช้เวลา breeding นานเท่าไหร่ก็มีโอกาสที่จะได้ระดับสูงขึ้น ก็หวังว่าจะออกระดับสีฟ้านะ status ที่เราใส่เนี่ยคือแบบโคตรดีเว้ยทุกคน เดี๋ยวผมกลับไปเอาน้องอะไปใส่ใน ฟาร์มของเราหน่อยละกัน คือวิธีการฟาร์มไข่ของเราเนี่ยเรามีโอกาสที่จะ ได้ EP ในการปลดไข่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เราเก็บ EP ได้ค่อนข้างเร็วนะ ฟาร์มผมก็จะอยู่ด้านบนนะฮะหลังฟักไข่ บอกเลยว่าเยอะมากๆดูดิ นี่โอ้ยได้หนึ่งอันละเดี๋ยวเราใส่ไข่เข้าไปก่อน ปุ๊บ เวลา 30 นาที โอ้ speed เต็ม100โอ้โห เร็วมาก นะ เดี๋ยวเราเปิดนี้ดู ได้ตัวอะไร ปุ๊บ ตัวที่ออกมา เป็นม้านิลมังกรนะเนี่ย อันนี้เรายังได้ไม่ครบนะครับ ก็ได้ EP ขึ้นมาเร็วปะล่ะ เห็นไหม นี่ก็สามารถเอาไข่เนี่ยครับมาฟาร์มเงี้ยไปเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมมาเปิดไข่ด้วยนะ มันเป็น EP สำหรับเราเลยนะทุกคน ถ้าได้ตัวที่ยังไม่เคยได้ หรือว่าได้ตัวซ้ำๆเนี่ยจะได้ EP ค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็ได้ซ้ำมาอีกนะครับ ได้อีก 4,500 เลเวลก็จะขยับได้ค่อนข้างเร็ว เดี๋ยวผมดูฟองนี้ก่อน โอเค 2 ฟองนี้เหลืออีกประมาณ 4 นาทีกับฟองนี้อีก 20 นาที ให้ผมรอฟองนี้ละกันอีกประมาณ 1 นาที 40 วินะครับ มาดูกันว่าเราจะได้อะไร ธาตุน้ำแข็ง มันเป็นธาตุน้ำแข็งแน่ๆ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นมอนแบบไหนนะ มาแล้วตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ2วิสุดท้ายนะครับ มาลุ้นกันจะได้เป็นตัวอะไร น่าจะเป็นธาตุน้ำแข็งแต่จะเป็นตัว rare ไหม ปึ๊บ เป็นโอ้ โหเกรด legend อันนี้คือถ้าเราเอาบอล legend มาผสมนี่คือแบบ ดีนะเนี่ย มี hard skill ด้วย เห็นนะผมขอไปส่อง status หน่อย เหมือนจะดีนะเนี่ยจริงๆธาตุน้ำแข็งตัวนี้ ใส่แทนหมู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอา ผิดตัว <laughs> ผิดตัว นี่ อ๋อ เป็นแบบนี้ ในส่วนของ status เขาหน่อยละกันนะครับ status เขานะครับ ก็นี่ไหมได้เกรด legendary นะครับ เพราะว่ามอนที่เราเอามาผสมเป็นเกรด legend legend ในส่วนนี้ก็จะถูกส่งให้กับตัวอื่นๆด้วย ก็คือจะได้ Attack 20 Def 20 แล้วก็ Movement Speed อีก 15 นะครับ ส่วน Op อื่นๆไอ้อันนี้ติดตามมาด้วยโอ้โหดี ส่วน Hard Skill Def บวก10 น่าจะมาจากตัวบอสตัวผู้นะครับ อันนี้จะเป็นบอสตัวมี 2 ตัวนะฮะ เห็นไหมได้ passive เฮ้ยถือว่าดีนะ อยู่ที่ว่าจะได้ออฟอะไร คือเนี่ยขนาดเป็น monster ที่ไม่ใช่บอสนะเว้ย เวลาฟักไข่ออกมาก็ได้รับ status ที่ค่อนข้าง OP มากๆเลย แสดงว่าเวลาผมฟักต่อไปก็มีโอกาสที่จะได้รับระดับสูง เดี๋ยวต้องมาลองดูว่าผมจะลองหามอนที่เป็นระดับสูงมาผสมดูว่าจะเป็นยังไง อาจจะเอาอนุบิสลองไปผสมดู แต่อนุบิสมันไม่ได้เป็นผู้ชายสิ ก็ต้องดูออฟคัตออฟที่ส่วนของอนุบิสนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากจะทำฟาร์ม monster ของเราเองนะครับสำหรับวันนี้ผิดพลาดไปกันใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ